ถ้าไปรอบสังหารผู้นำสูงสุดแล้วเนี่ยอิห่านจะยอมยุติสงครามไหมมันมันชัดเจนว่าไม่มีทาง จะโจมตีตอบโต้อย่างรุนแรงในในขณะนั้นเลย,เลยก็ได้นี่ก็คือประเด็นที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเพราะว่าอิสราเอลเล่นเกมอันตรายถ้าก็เริ่มไปโจมตีอิหร่านแล้วโดยที่ไม่มีเหตุผลนั่นควรเพราะว่าอิหร่านยังไม่มีนิวเคลียร์ตัวเองก็มโนไปเองว่าจะมีอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็อ้างว่าไปการป้องกันตัวเอง,ท,งทั้งที่อิสราเอลเนี่ยมีนิวเคลียร์ตั้ง2 0 0ลูก แล้วก็ยังมีขีดความสามารถในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธเจอริโก้เครื่องบินที่อ,า,อาจจะบรรทุกนิวเคลียร์ไปโจมตีได้แล้วก็เรือเรือดำน้ําที่ยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้ที่เามีพร้อมแต่ไม่มีใครพูดถึงเลยแล้วถามว่าอิหร่านเป็นภัยคุกคามหรือยังมีนิวเคลียร์อย่างยัางแต่การไปปีบคั้นกดดันนั้นไม่แน่อาจจะทําให้สุดท้ายอิหร่านอาจจะต้องทาอาวุธนิวเคลียร์จริงๆก็ได้แลวถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดสงครามนิวเคลียร์ใช่ไหมซึ่งทาให้โลกเสี่ยยงตตันรา สู่หล้าน s u b สคร i เบอรเป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกด Subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะประเด็นที่มีข่าวอัปเดตล่าสุดนะคะว่าอิหร่านโจมตีในอิสราเอลหลายจุดนะคะนั่นคือเซอร์ไพรส์หรือว่าบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่อิหร่านนั้นบอกว่าโลกจะได้เห็นในรอบร้อยปีหรือเปล่าคะอาจารย์เอ ก็น่าจะเป็นอันนั้นแหละครับไอ้คือจรวดชาจิลนะครับชาจิลซึ่งซึ่งอะไรอ่ะเป็นจรวดรุ่นใหม่นะครับผีปนาวุธรุ่นใหม่ที่อิหรานได้พัฒนาขึ้นคือคือเป็นการยิงขึ้นไปสู่บรรยากาศชั้นสูงเพื่อลีกเลี่ยงการตรวจจับจากดาวเกียมและเรดาร์แล้วก็ทิ้งตัวลงมาณนะจุดที่ต้องการซึ่ง,ซ,งซึ่งก็ได้ผลเพราะว่าพอลงมาในวิถีที่เขาจะตรวจจับได้เนี่มันก็จวนตัวละ นะครับถ้ายิงร่อนไปธรรมดาเนี่ยมันตรวจได้ในระยะไกลอันนี้ลงมาก็กระตาาันนนก็ปรากฏว,ว่าทำลายไปได้หลายจุดทีนี้เมื่อกี้ที่ข่าวสักครู่เรื่องเรื่องออทำลายโรงพยาบาลน,นะก็ขอแก้ข่าวนิดหนึ่งจริงๆเขาทำลายศูนย์การบัญชาการของอียดอีเอฟแต่ ID, ID ว่ามันอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเนั้นโรงพยาบาลก็ก็ได้รับแรงอัดแรงสะเทือนนะแต่โรงพยาบาลไม่ได้ถูกทำลายนะครับศูนย์บัญชาการของของอีดเอฟถูกทำลายโดยโดย จีบตาวุตันนั้นนะครับก็ขอขอแก้ข่ขาวนิดหน่อยเพื่อความชัดเจนเอ่อทีนี้ต่อประเด็นที่คุณจิต้าได้เปิดประเด็นไว้ว่าเราสงครามครั้งนี้มันจะเป็นไงคือในท่านยาูนะก็ขู่ละว่าจะจะจะ,จะสร้างมิกซ์พรส์มั่งใช่ไแต่ว่าถ้าที่แผนมามาก่อนหน้านี้คือแผนที่จะไปรอบหลักฐานผู้นําสูงสุดของอิหร่านคําถามก็คือว่าถ้าคุณทําอย่างนั้นแล้วนี่อิหร่านจะแพ้เลยไหม มันก็คงไม่นะครับเพราะว่าก็ฆ่าผู้นําไม่ว่าจะเป็นฮามาสหรือฮิบุลลออะไรไปก็หลายคนเขาก็ยังสู้ต่อเพราะงั้นถึงแม้ว่าอาจจะทําให้เกิดการสั่นสะเทือนและที่ผ่านมาก็ฆ่าในทหารไปหลายคนรวมทั้งนักนักวิทยาศาสตร์ทางนิวเคลียส์สองแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศซึ่งเข้าร่วมในการเจรจาด้วยในเรื่องนิวเคลีย์เนี่ยก็เสียซึ่งเป็นที่ปรึกษาของผู้นําสูงสุดด้วยก็เสียชีวิตไปอีกสองคนก็ เจตนาก็เท่ากับชัดเจนในกรณีหลังคือต้องการทําลายการเจรจาไม่ให้มีการเจรจาสําหรับอิสราเอลนะกลัวตกลงกันได้ทีนี้เมื่อเมื่อยุโรปหรืออเมริกาจะมาฟื้นโดยเฉพาะทามาขู่ว่าให้ให้ยอมแพ้หรือว่าเจรจาซะถ้าไม่เจรจาก่อนจะไม่เหลืออะไรเนี่ยคิดว่าอิหร่านจะ,จะ,จ,ะ,จ,ะจะเชื่อหรออิหร่านจะยอมเชื่อหรอเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอิหร่านมองว่าการเจรจาที่ผ่านมาห้ารอบและจะเป็นรอบที่หกเนี่ยเป็นการลองอิหร่านอะ คือหลอกแคเจราจาว่าเหมือนกับไม่มีอะไรแต่ว่าเสร็จสุดท้ายก็อิสเซลก็มารอบโจมตีก่อนในวันศุกร์นะครับทั้งที่ประชุมวันอาทิตย์เพราะงั้นประเด็นนี้เนี่ยคนที่จะเป็นกาวใจได้ก็ไม่น่าจะเป็นยุโรปหรืออเ,เมริกาซึ่งอิหร่านไม่ไว้วงใจก็อาจจะเป็นรัสเซียเพราะว่าทรัมป์ก็แพร่แพรมาแล้วนะครับว่าอาจจะเป็นรัสเซียแล้วรัสเซียเองเนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมาในเรื่องการเจราจารัเสเซียพยายามเปิดทางออกให้อิหร่านมากขึ้นโดยการเสนอ จะสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ให้ให,ให้ให้อิหร่านในแปดแห่งนะครับแล้วก็ณนะเดียวกันก็ยินดีจะนำไอไอแร่เอ่อยูเรเนียที่มีการเอ่อเพิ่มสมรรถนะไปแล้วเนี่ยถึงหกสิบเปอร์เซ็นเนี่ยเอาไปดำเนินการหรือไาจัดการทำอะไรก็แล้วแต่เน้ะแล้วก็อิหร่านก็อาจจะเปิดช่องให้อยอบตกลงได้ว่าจะสกัดแร่เนี่ยเออคือเพิ่มสมรรถภาพเพียงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงพอที่จะทําพลังงานนิวเคลียร์ซึ่งอย่างเนี้ยคิดว่าอิร่านยอมรับได้แล้วก็ถ้าสหรัฐไม่ไม่เกี่ยงหรือว่าเนทันยาหูจะจะเรื่องมากคือจะให้อิร่านยกเลิกไอไอการทําเรื่องพลังงานนิวเคลียร์ทั้งหมดี่อิร่านเนี่ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ไงเพราะงั้นเนทันยาหูก็กลัวว่าจะอาจจะมีการตกลงคือสหรัฐอาจจะยอมก็เลยรีบตัดการประชุมด้วยจะถามว่าสุดท้ายสหรัฐรู้เห็นเป็นใจด้วยไหมก็รู้ตลอดทําเองาสารภาพ กขพูดในในไอไโซเชียลมีเดียของเขาเองอะว่าเขารู้หมดทุกเรื่องแต่ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ให้ลูบิโอมาปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องซึ่งเหมือนก็แสดงถึงถึงการเรียกว่าการโกหกอ่ะนะชัดเจนอย่างนี้อิหร่านจะไว้วางใจได้ไหมก็ไม่ไว้วางใจก็ตอนนี้ก็จะเหลือว่าถ้าถ้าถ้าจะเปิดช่องให้รัสเซียเป็นเจ้าภาพแต่อาจจะเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับในการเจรจาเหมือนคล้ายๆ j c ซ o a เนี่ยนะครับก็ อิหลานอาจจะเป็นไปได้อาจจะยอมเจราจาแต่ทั้งนี้เนี่ยอิเซลอาจจะคอยบ่นทําลายอยู่เรื่อยๆรือนี่ปัญหากลับมาอยู่ที่ว่าถ้าไปรอบสังหารผู้นาสูงสุดแล้วเนี่ยอิหลานจะยอมยุติสงครามไหมมันมันชัดเจนว่าไม่มีทางนะครับถึงแม้ว่าเขาอาจจะเสียเวลาชะงักงันไปบ้างแต่ว่าเขาไม่ยอมยุตินะครับหรือแม้แต่อาจจะโจมตีตอบโต้อย่างรุนแรงในในขณะนั้นเล,เลยก็ได้นะครับตอบโต้ทันทีโดยที่ ที่สิสเสียผู้นําไปแต่ว่าผู้ยวการทหารชุดต่างๆก็พร้อมอน,นี่ก็คือประเด็นท,ที่ที่ที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเพราะว่าอิสเซลเล่นเล่นเกมอันตรายถ้าก็เริ่มไปโจมตีอิหร่านล่ะโดยที่ไม่มีเหตุผลอันควรเพราะว่าอิหร่านยังไม่มีนิวเคลียตัวเองก็มโนไปเองว่าจะมีอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็อ้างว่าไปการป้องกันตัวเองท,งทั้งที่อิสเซลเนี่ยมีนิวเคลียตั้งสองร้อยลูกนะครับแล้วก็ได้สก,กัด หรือว่า enrichment ใน plutonium เนี่ยพร้อมที่จะทำโบรบนิวเคลียร์ได้อีกสองร้อยลูกแล้วก็ยังมีขีดความสามารถในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธเจอริโกเครื่องบินที่อา,อาจจะบรรทุกนิวเคลียร์ไปโจมตีได้แล้วก็เรือตะเรือดำน้ำที่ยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้เซเลมีพร้อมะแต่ไม่มีใครพูดถึงเลยแล้วก็ ผิดกฎหมายแล้วไม่ได้ไรายงานไม่ได้อยู่ในสนธิสัญญาการไม่แพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์นะครับคือ NPT นะครับ Non-Proliferation Treaty นะครับซึ่งอันนี้ตะวันตกก็จะพูดได้ชัดเจนว่าเอียงข้างคือหนึ่งก็เห็นหน่วยใจอิสราเอลคข้ยๆอิสราเอลในการประชุม G7 นะครับบอกว่าอิสราเอลต้องปกป้องตนเองมีสิทธิ์ปกป้ององแต่ว่า ไม่มีใครพูดเลยว่าที่เอสเอลทำนะ่ะมันผิดกฎหมายระหว่างประเทศแล้วถามว่าอิหร่านเป็นไยคุกคามหรือยังมีนิวเคลียร์อย่างยัางแต่การไปบีบคั้นกดดันนั้นไม่แน่อาจจะทําให้สุดท้ายอิหร่านอาจจะต้องทําอาวุธนิวเคลียร์จริงๆก็ได้แต่ถ้าึงจุดนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดสงครามนิวเคลียร์ใช่ไหมซึ่งทําให้โลกเสี่ยงตกอันตรายอันนี้เป็นประเด็นนี่ยิ่งถ้าทรัมป์ไปร่วมมือกับเนทันยาหูไปโจมตีอิหร่านเนี่ย ถามว่ารัสเซียจะอยู่เฉยๆได้ไหมในเมื่ออิหร่านก็เป็นเ,เรียกว่าเป็นสรัทจิกพาร์ทเนอร์คือเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์รัสเซียซึ่งจะขออธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นิดหนึ่งว่าหุ้นส่วนทยุทธศาสตร์รัสเซียหมายความว่าไงหมายความว่าต่างคนก,กับจะต้องปกป้องผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับปกป้องซึ่งกันและกันเพราะว่าอิหร่านนี่ไม่ใช่ประการด่านสุดท้ายของอตะวันออกกลางที่เป็นตัวต้านไม่ให้เซลเนี่ยามา อ่มาครอบงาหรือว่ามันมีเป็นเจ้าเจ้าอํานาจคือคือเป็นเจ้าใหญ่ใหโตในตะวันออกกลางนะครับเพราะถ้าไม่มีอิหร่านเนี่ยอิสเอลก็จะคุมอาหรับได้ทั้งหมดอ่ะเพราะตอนนี้ก็มีอิทธิพลขยายแล้วก็โดยโดยหลักการที่เขาประกาศอยู่เสมอก็คือการทำเด h e เ r e เตอร์อิสเซลซึ่งทุกคนก็ทราบกันดีพื้นที่มันขยายใหญ่โตทีนี้ถ้าไม่มีอิหร่านก็อิสเอลก็สบายนะคุมแต่ว่าอิหร่านเองเนี่ยยังเป็น นอกจากประการด่านสุดท้ายแล้วจะเป็นประการด่านหน้าของรัสเซียและจีนที่จะปกป้องไม่ให้ตะวันตกรุกเข้าไปในยูเรเซียยูเรเซียนี่ก็คือพื้นที่ที่เรียกว่าเอเชียกลางนะครับพวกอาเซอร์ไบจานอุซเบกิสถานคาซัคสถานอะไรเนี่ยหลายๆประเทศซึ่งถ้าประเทศเหล่านี้ตกอยู่ใต้ทธิพลขหงตะวันตกนั่นก็คือการเป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรงต่อรัสเซียทางด้านเรียกว่าด้านข้างนะครับด้านกาบภูเขาอูราลไป ซึ่งก็คือคือไซบีเรียตะวันตกและไซบีเรียตะวันออกของรัสเซียและรวมไปทั้งถึงจินเจียงของจีนด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้ก็ก็สะท้อนว่าแล้วแล้ว,ลวาในแง่ยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศจีนจะมองอย่างไรจีนจะยอมอยู่เฉยๆที่ปล่อยอิรานซึ่งก็เป็นแหล่งน้ำมันของจีนด้วยนะครับหรือว่าเรัสเซียจะยอมปล่อยให้ให้ประตูสู่ยุโรเชียเข้าในพังทลายลงเขาก็คงไม่ยอมนะครับ แล้วตรงนี้มันจะทําให้เกิดสงคารามใหญ่หรือไม่เรื่องนี้ก็ต้องคิดกันหนักแม้แต่ทัาจะตัดสินใจเนี่ยก,ก็ไม่ใช่ง่ายนะครับทัาเองอาจจะไม่ต้องการเกิดสงคารามแต่แรงกดดันจากกลุ่มล็อบบี้ยิสสายเหี่ยวไม่ว่าจะมีโอคอนในประเทศนะครับเช่นลินซี่เกรแฮมหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งกดดันหรือกลุ่มล็อบบี้ยิสของวิสเอลเช่นเอแพนะครับซึ่งคุมสอสอคุมสอวอ,อยู่เนี่ยก็จะจะต้องกดดันและรวมทั้งดีฟเตดทั้งหลาย ซึ่งก็เป็นกลุ่มซาอุดิอาี่กลุ่มเมงินใหญ่เนี่ยก็กดดันทั้ม,มทั้ต้องคิดแต่ว่าถ้าทั้เริ่มสงครามจะเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยน้อยน้มันราคาขึ้นใช่ไหมน้ํามันราคาขึ้นเนี่ยมันทําให้เกิดเงินเฟอ้อซึ่งสหรัฐอเมริกาตอนนี้กลัวที่สุดจะเรื่องเงินเฟอ้อถ้าเกิดเงินเฟอ้อขึ้นมาเศรษฐกิจของสหรัฐจะแย่รวมทั้งการต้องขายพัธบ,บัตเพื่อเอาเงินมาโป่ไอ้ไอนี่ที่กําลังจะถึงถึงกําหนดชําระเก้าล้านล้านาน,นะครับ ตรงนี้ก็ต้องขายเอาเงินเข้ามาเพราะไม่มีไรายได้เข้ามาพอและยังทำงบประมาณใหญ่อีกไอ้บ hey, ิ๊กบิวดี้ฟูลบิลนึกมันอาจจะเป็นบิ๊กเบอร์นิงบิลก็ได้นะครับอันตรงนี้เออมันมันมันเป็นดเลมม่านะครับเป็นความขัดแยง้งแล้วถ้าประชาชนอ่ออเมริกันเดือดร้อนมากนี่เขาอาจจะลุกขึ้นคือข,ขึ้นมาเพราะตอนนี้เขาก็ไม่พอใจท่ามพอสมควรจะมีการรณรงค์ว่านโมคิง คือคือเห็นว่าทั้งเผด็จการเนี่ยก็จะแรลลี่ทั่วประเทศเนี่ยประมาณยี่ห้าล้านคนที่ประเมินไว้อาจจะเชื่อมมากกว่าน,นี้เนี่ยถ้ามันเกิดการจราจ,จนมากขึ้นนอกจากอย่างที่เอลเอที่เคยที่เห็นไปแล้วที่ลอสแอนเจลิสทั้งก็จะอยู่ในฐานะที่ลําบากครับแล้วก็อาจจะจราจนวุ่นวายได้เพราะฉะั้นการตัดสินใจก็ไม่ง่ายด้านหนึ่ง,งมันเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มคนกลุ่มน้อยก็คือเพื่อผลประโยชน์ของอิสราเอลและก็ผลประโยชน์ของของ,ของพวก ซาวนี้ที่มีผลประโยชน์อยู่ภายในแก่ี่างเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของคนเมริกรันทั้นทั้งหลายเพราะงั้นคําขวัญของเขาที่จะว่าจะเม k กอเมริกา great a g เก n หรืออเมริกา first มันไม่ใช่แล้วกลายเป็นอิสราเอล first หรือเปล่านี่ก็คือดิเลม่าหรือความขัดแย้งที่ทําเองจะต้องแบกรับแล้วมันจะเกิดกาียุกในสมัยเขาหรือไม่ก็ต้องตัดสินใจให้ดีหรือโลกอาจจะเกิดกาียุกได้เพราะว่าเกิดสงครามนิวเคลียร์หรือสองครามโลกครั้งที่สามก็มีความเป็นไปได้ ถ้าตัดสินใจผิดพลาดโดยเฉพาะการตัดสินใจไปโจมตีอิหร่านโมโซ่1ล้าน s ับ scriber s เป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้และสับสนุนเพิ่มเติมนะคะด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ